ก็สวัสดีครับ นี่เอ่อคงเป็นครั้งสุดท้ายของผมกับเกม Princess Connect Redrive แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะ อ่าซึ่งจะปิดตัวลงในวันนี้นะครับ วันที่ สี่ ธันวา เวลาเที่ยงตรงนะฮะขณะนี้เวลา ตีสองสามสิบห้านาทีเนื่องด้วย ภาระหน้าที่การงานและก็ความอู้นะฮะ ทำให้ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ เข้ามาทำ mission รายวันเสร็จแล้วก็ออกนะฮะความสัมพันธ์ตัวละครนู่นนั่นนี่แทบไม่ได้เล่น อ่า ซึ่งก
こちらを見つめてどうした？いいや、
็ กลับมากับ
言わんでもわかるさ。
นะฮะตัวอวยของผมนะครับ
景色より私の方が綺麗だと言いたいんだろう。
รุ่นป้านะฮะ สาวทรงเจ ป้าคริสนะฮะ
あ
อ่ะ มาวันสุดท้ายแล้ว เรามาทำอะไรกันบ้างดี ก่อนอื่นก็กาชาแน่นอน ไป โนโซมิ ฤดูร้อนโนโซมิ summer ไม่มีนะครับ ไป กดให้หมด ไหนๆก็มาสุดท้ายแล้วนี่ เวลาเหลือไม่ถึง สิบชั่วโมงแล้ว
素敵な。
ครั้งแรกเกลือแน่นอน จัดไป ดูซิ หลานให้หมดวันสุดท้าย แล้วเรามาทบทวนความทรงจำกันว่า เรามีอะไรที่ทำบ้าง สวิง เปิดคอลเลกชันไปยาวๆ คลิปนี้ไม่ตัด second อ่ะสิบ roll ไปแล้วโนโซมิยังไม่ออก ยี่สิบ roll ก็ยังไม่ออก อ่ะ อ่ะจริงๆก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่เพราะว่ากดยันเพชรหมดนั่นแหละ สามยังไม่ออก ก็ระหว่างนี้ระหว่างกดกาชาไปก็ขอนึกไปก่อนว่า เราจะต้องเช็คอะไรบ้างดี อ้าวสามสิบ roll โหลด จากโหลดมาแล้ว จากโหลดมาแล้วอยู่ตัวที่ห้านะสองสาม สี่มา
水着のアイドルと二人っきりだよ。 <laughs> ドキドキしちゃうね。
มาครับโนโซมิฤดูร้อนนะฮะโนโซมิ summer มาแล้ว roll ที่สามสิบ <coughs> อ่าช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีครับอากาศหนาวๆร้อนๆ เออ Third Congratulation ไปข้ามต่อเปิดไปเรื่อยๆเรายังเปิดได้อีกเยอะ เรายังมีให้เปิดอีกเยอะ เปิดไปจนกว่าจะหมด เปิดไปจนโอ้โหไม่ได้อะไรเลย ไปไปยาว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  อันนี้อ่า อิลิยา ก็แค่ว่าบันทึกไว้วันสุดท้ายสำหรับการเล่น ก็ ต้องจากลากันซะแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าผมเล่นตั้งแต่ day one หรือเปล่า แต่ว่าก็เล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ที่เกมเปิดเซิร์ฟแหละนะ อู้บ้างอะไรบ้าง แล้วก็เป็นสายดอง ดองทุกอย่าง ดองเนื้อเรื่อง ดองเกม ดองอีเวนต์ ดองมันทุกสิ่ง skip มันทุกอย่าง วอเอยอะไรเอยแทบไม่ได้เล่น วอก็เล่นตามมีตามเกิด อ่ะ โอ้ย อ่าต้องขออภัยนะครับที่อ่ามีเสียงไอเป็นระยะระยะ เนื่องจากตอนนี้คอไม่ดีจริงๆ โอ้โหหกหกหกสี่ห้า ไปไม่มีตัวใหม่โผล่มาเลยจริง นะตัวที่ยังไม่ได้ก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่มีไม่มีหลุดมาเลยเหรอ Third Collection เอ้ย Collection หรือ Congratulation วะ ไม่เคยสังเกต อ่า ก็ยังไม่มีอยู่ดี ไปยาวๆยาวๆ ยาวๆมิซาโตะนะครับ คุณครูมิซาโตะ รางวัลที่สอง Congratulation จะได้รางวัลที่หนึ่งบ้างไหม จะได้ First Prize บ้างไหม ไม่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้สูงสุดคือ Second Prize นะครับ รางวัลที่สอง แอบแอบดวงแต่ไม่มีการโหลด เพราะฉะนั้นไม่ใหม่แน่นอน ดีนอน ไป ยาว ยาวยาวเลยเยอะเลย อ่า ได้สี่ร้อยโลได้ไหมเนี่ย ถ้ารู้ว่าเซิร์ฟจะปิดนี่เปิดเล่นตัว ที่เราอวยไปแล้ว โหลดไม่มา หนึ่ง เอส อาร์ ไป อีก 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 ออกแล้ว อันนี้ บันทึกไว้เป็นครั้งสุดท้ายที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่งผมก็เคยเล่นเกมนี้ มาเหมือนกัน นะ ก็ไม่ใช่สายเจาะลึกอะไรบ้าง เล่นก็แค่ตามมีตามเกิด เอาเฮฮาสนุกสนุกเปิดกาชา เชื่อมสัมพันธ์กับตัวละคร อืม โนโซมิมาแล้วก็มาครั้งเดียวแล้วก็หายเลยจริงๆ โอ้โห นี่ถ้าเกิดเปิดปกติแล้วไม่ได้โลนั้นนี่เกือบการันตีเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ อือหือ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ปะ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  กดไปกดไป กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ ดูจะได้ first จะได้ first prize บ้างไหม ไปคลิกรัวๆคลิกรัวๆ กดรัวๆ โอ้โห ที่เรามา กี่ไอ้นั่นแล้วเนี่ย Third prize Third prize อีกรอบ ร้อยเก้าสิบแล้ว ร้อยเก้าสิบแล้ว ร้อยเก้าสิบไปแล้วสองร้อย อ่ะได้มาอีกหนึ่งลงใคร อีโอ อีโอ คุณครูอีโอ แลกผลึกเทพธิดาแลกไปเถอะ แลกมาหาสิบ ไป อีกยาวๆ เปิดต่อ ส่วนไอ้แปดสิบแปดโลใบเดียวนี่คงไม่กดนะครับ มีความรู้สึกว่าเสียเวลา เอ๊ะเรากดไอ้นั่นได้เปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกดไอ้ แพลตินัมเออแพลตินัมก็กดได้ดีว่ะไม่เคยบอกไม่เคยกดแพลตินัมเลย ไหนๆก็กดแพลตินัมหน่อยดีกว่า เราสมิธฤดูร้อนก็ได้แล้วนี่ ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปเปิดตู้นั้นแหละ มาเราเปิดแพลตินัมเลยกัน อ่ะ โดยมากก็มีหมดแล้วแหละนะ มันจะมีใครที่ยังไม่มีในตู้นี้อีกเปล่าวะ ไม่น่าจะมี หรือว่ามีอันนี้ไม่รู้อ่ะเอาว่าถ้ามันไม่ขึ้นฉากโหลดก็แสดงว่า มีหมดแล้วรู้กันแค่นั้น ไปยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ เป้าหมายในวันนี้คือกดกาชาจนกว่าเพชรจะหมด นะวันสุดท้ายแล้วมีอะไรให้ใช้ก็ใช้ไป ผลึกเทพธิดามีกี่หมื่นก็ไม่เคยใช้เลย นะฮะ ดองอย่างเดียว ทะเล โอ้โห ไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีลงจริงอะ ร้อยโลแล้วแหละ อือ ร้อยสิบโลผ่านไป ร้อยยี่สิบโลผ่านไป ร้อยสามสิบโลผ่านไปเฮ้ยไม่มีจริงนะเนี่ย ร้อยสี่สิบโลเอามาแล้วลุงแรก ลุงแรกในโลที่ร้อยสี่สิบ โอ้โห น้องหักคอ หนึ่งลุง ร้อยห้าสิบโลหนึ่งลุง ร้อยหกสิบ หนึ่งลุงอยู่ดี ร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังหนึ่งลุงอยู่ดีโอ้โห อย่าบอกนะสองร้อยโลนี่ลุงเดียว ร้อยแปดสิบ น้องดุน ร้อยเก้าสิบอ้าวมาสองลุง ใคร สองร้อย มาถึงก็อายุมิเลย ไปยังหน้าแรกตัวละคร ชึบ หมดยังหมดยัง หมดยังเหลืออีกป่ะ โอเค อ่ะเพชรไม่พอแล้ว เนี่ยทำไมไม่กดแบบสิบอ่ะถ้ามีกดแบบสิบจะกดเล่นอยู่ล่ะ ไป เราก็ต้องการแค่นี้แหละนะครับ วิ่งที่ห้า ไปพอก่อน อ่า quest คงไม่ได้เล่นแล้ว มาดูเป็น Battle Arena กันบ้าง Battle Arena ก่อนเซิร์ฟปิดอยู่ที่อันดับ หนึ่งพันห้าสิบสาม นะฮะ อ่าอ่า Arena อยู่เรียก Princess Arena Princess Arena สามร้อยพอดี เต็มแล้วอ่ะกดรับไปหน่อยไป อย่างอื่น quest ค้นหา Battle เคย Battle ล่าสุดไม่ได้เล่นเลย ไป story เนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องไม่ได้เล่นเลยฮะ กด skip skip มาถึง ภาคที่สองบทที่เจ็ดนั่นเอง อ่าก็ นะ skip มาหมดอะ เรื่องราวอย่างที่เห็นไม่ได้ดูเลยนะครับ โล่งโจ้ง อีเวนต์พิเศษ ก็ไม่มีอย่างที่เห็น <laughs> อ๋อคอยลูน่าสองทับห้าสิบสี่ อ่ากิจกรรมเล่นทุกเล่นแทบทุกกิจกรรมไม่กล้าบอกว่าทุกกิจกรรม กับตัวละครก็เนี่ยไม่ได้ปลดเลยนะฮะ มีแค่เมื่อวานนั่งดูของปลัคคิส ปลาคิส ปลาคริสนะปลาคริสติน่านะตัวอวยของเรา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหลังจากอัดเสร็จเดี๋ยวไปดูซูมุกิต่อ มีอวยใครบ้างวะ อวยซูมุกิ มิซาโตะ อ่าคุณครูมิซาโตะ อ่าอิริยาดูดีไหมวะ จุนนะจุนจุน ซาเลน อ่าซาเลนสักสองเวอร์ชันสามเวอร์ชัน ก่อนเซิร์ฟปิดจะดูทันไหมเนี่ย มาโคโตะ คาซึมิก็น่ารักนะ อิบะเอาไว้ก่อนละกันชิโอริเหรอ อากิโนะเนี่ยหนึ่งใน best waifu เราชอบสายคุณหนูนะฮะ โยคาริโอ อากิโนะเวอร์นี้ ลูกะลูกะเสียดายที่ว่ามีอยู่เวอร์เดียวเลย นาดากะนาดากะก็ดีนะ นาดากะดีดี อ่ะลูกะมีสองเวอร์ไว้ ลิโอ ซุซุนะซุซุนะนี่ผมก็อวย อีโอนี่อวยอยู่แล้ว โยกิดองดุนคาม คูกะตัวฮาก็อยากดูอยู่ละ อายุมิ น้องสต็อกเกอร์ ยูนิเซนไปคุโรเอะสามคนนี้เอาจริงๆคือไม่สนแค่จีเอรุอะ ยูนิคุโรเอะโฮมาเละเนี่ยพลาดไม่ได้ สาวทรงเจ เครดิต้าลันฟาคารินดูหมด เนเนกะ เอาไงดีเนเนกะคงมิอิมิเนี่ยดูดีไหม ลูน่าอาริสะแอนลูเลมแลม อ่าสามน้องนี่ อากิโนะโอเคมีทั้งหมดแค่นี้ ดาวอย่างที่เห็นนะไม่ได้ปลดนะครับ เจ๊เต็มแล้วไม่เคยใช้เลยเพราะเพิ่งปลดตอนประกาศเซิร์ฟปิด
愉快なクリスマスだったな。
อ่าไปแวะดู clan ก่อนโดนไล่ออกจาก
また次もよ。
clan จัง clan นะครับ clan ที่สังกัดชื่อ clan ถนนสายหมาป่า อันดับใน clan เดือนสิบเอ็ดอยู่ที่อันดับที่สามร้อยหกสิบเนื่องจาก ไม่ได้เล่นกันเลยนะฮะก็ สมาชิก clan ที่ยัง คงเล่นเล่นกันอยู่ก็ล่ำลากันไปที่เรียบร้อยนะฮะ ตั้งแต่ยี่สิบวันที่แล้ว อ่าอันนี้อดีตหัวหน้า clan ที่ ลาออกไปก่อน อันนี้ล่าสุดแค่นั้นเอง ข้อมูลสมาชิก ก็อย่างที่เห็นว่า นะก็หมดไฟออนไอผมก็หมดไฟออนไป นานแล้วเหมือนกัน มาสกิล สุ่มเยี่ยม บ้านตัวเองอืมสมุดภาพมีอะไรบ้าง
にしゅうねんですよ、にしゅうねん。やばいですね。
สามปี
また一つ主様のためになる新たな力を得たことを嬉しく思います。わたにしゅうねんですよ、にしゅうねん。また一つ
อันนี้ก็ เริ่มตั้งแต่นี้สินะ
主様のためになる新たな力を得たことを
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆครั้งสุดท้ายแล้ว
嬉しく思います。
นั่งดูกันไปให้หมดแล้วกัน
チェンジプリンセスフォーム。
岸君、これからもずっと私のそばにいてください。
ไป
かけがえのない思い出ができたわね。
ความทรงจำครั้งสุดท้าย
来年の夏はもっといい思い出を作ろうね。
君はずっとそのままでいてね。これからもよろしく、少年。
またあの子たちに会う時までに
อืมทะเล
私も成長しておかないと。
ฮาโลวีน
自分も次に会う時までに何か必殺技を身につけたいっすね。
もちろん君にも付き合ってもらうから覚悟してね。
魔法提督ラブリーモニカ。
魔法剣士シャイニートモ。
魔法探偵ミスティ・カスミ。魔法狩人ピュアリー・シオリ。これからも
อ่ะ
私はこれからも
จะพูดไปจบกันเหรอ
あなた様と特別な思い出を作っていきますわ。これからもずっとずっとよろしくね。
えにゃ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 ー。これがあたしと騎士くんのプリンセスフォームの力だ。 <laughs> これからもずっと一緒だよ、
ปีใหม่
騎士くん。
เป็น อ่า อีเวนต์ปีใหม่ที่กลางปีเลยนะครับ เดือนห้า อ่ะ เดือนนี้ไม่มีเสียงพูดเหรอ แล้วก็ Princess Form กันทั้งนั้นเลย เดือนเจ็ด Twinkle Wish ชมรมเพื่อนซี อีเวนต์เดือนแปด
全力全開フルパワー。これからもずっと一緒に食べて一緒に冒険しましょ
おいしいご飯のためね。
う。大切な人がいて大切な場所がある。すごく幸せです。これからもよろしくお願いします、ご飯王子。
よろしくね。
よろしくお願いします。
よろしくね。岸君と出会ってから今までいろんなことがあったよね。みんなのことが大好き。も、もちろん岸君のことも。今年も素敵な一年をみんなと岸君と一緒に楽しく過ごせますように。
よろしくね。
よろしく。
やあ少年、元気にしてる？たまには店に寄っていってよ。りなちゃんやしずるちゃんも少年と一緒なら楽しんで働いてくれるしさ。もちろんあたしもね。
お願い。ね、ね。 <laughs> なんかいいですね。お仕事してると大変なことも多いけど、トップアイドルになれるように頑張るね。トップアイドルになるその日まで応援よろしくね。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。お兄ちゃんのこと大好き。みんな好き。これからもずーっとずーっと一緒にいてね、お兄ちゃん。よろしくね。しょうがないから一緒にいてあげます。
自分よりも他の人を大切にしようとするあなたの姿勢、とってもかっこよくて立派だなって先生思うわ。でもだからこそあなたを大切だと思ってる人がいるってことも忘れないでね。
そうそう、私もそう思う。
そうですね。
お主は特別な眷属じゃ。お主の献身に礼を言うぞ。わらわの魔力が完全に戻れば世界征服などたやすいこと。お主も楽しみにしているがよい。
ギルドの目的はプリンを集めることなの。
みやこさん。
<laughs> 一緒にいろんなこと経験しましょうね、お兄ちゃん。ちょ、ちょっと。
街の平和を守るのが我らナイトメアの存在意義だ。今日からまた心を新たによろしく頼むよ。
一緒に悪と戦うっす。
もちろん手伝ってくれるよね。
ともかくこれからも楽しませてくれよ。
みんなが楽しそうに笑ってるのが何よりも嬉しいの。そんな場所であんたと過ごせるの本当に幸せよ。また会いましょう。
えへへ、て、照れちゃうな。わ、私に手伝えることがあったら何でも言ってくださいね。
お手伝いします。
王子はん、王子はん、王子はんと冒険できてほんま楽しかったわ。この縁を大切にせなあかんね。
王子はん、これからもずっとそばにいてな。
よろしくな。
よろしくね。よろしくさ。
あんちゃんにはとにかく言葉で伝えきれないくらい大きなものをもらったべよ。積み重ねてきた思い出の数だけ。これからも末永くよろしくな。
よろしくね。
よろしく頼むよ。よろしくお願いします。
私はウィスタリア家とメルクリウス財団のさらなる発展と飛躍を願いますわ。周りを見ながらゆっくり着実に。ですからあなた様に助けていただけると嬉しいですわ。何卒よろしくお願いいたしますわ。
さあ、いいとこ見せて。効率的にいくわよ。
頑張るにゃ。
お前さんには本当に感謝してるよ。面倒ごとに巻き込んじまっても手を貸そうとしてくれる。本当にありがとね。お前さんも困ったことがあれば遠慮なく声かけておくれ。
シグルド、これからも共に戦い続けよう。
あなた様と一緒なら最高の旅になるに違いありません。
<laughs> 楽しいわね。
やろ。
君ってとっても優しいし楽しいのよね。
そうそう、うちもそう思う。
これからも一緒に学んで成長していきましょうね。あ、もちろん教師と生徒としてだからね。
よろしく。キコウと出会ってからいろいろなことがあったな。これからもキコウと私でバイスフリューゲルを盛り立てていこうではないか。よろしく頼むぞ。
ニノンがついてるから大丈夫です、将軍。
よ、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
よろしく。
僕にとって失いがたい学びは君たちとの青春だ。世界の真理より大切なのさ。端的に還元すれば、出会ってくれてありがとう。
いいじゃん。
ありがとうございます。
<laughs> やっぱり君って本当に面白い人だね。ドラゴン族だけのギルド、みんなで頑張ろうね。
たぎってきたぜ。
ドラゴン族をなめるなです。
お前の力借りて戦うのって楽しいな。私はもっと強くなるから、お前もどんどん私に力を貸してくれ。
今のところはあなたに協力してあげます。この先どう成長していくのか見届けさせてくださいね。
อ่า ครบแล้วสมุดภาพ เอ้อ ดูไปก็ อยากร้องไห้นะฮะ ต้องจากลากันแล้ว นะครับ จบแล้วนะครับ ความทรงจำ ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ก็เป็นความทรงจำที่นับว่าดีนะครับ ถึงจะไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากมาย เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคลามแหลกนะครับ อ่า อย่างที่เห็นนะฮะ ห้องนี้ก็หลักๆก็ตัวอวยทั้งนั้น สาวทรงเจ๊เป็นหลักนะครับ อ่า ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละ เอาเป็นว่าคลิปครั้งนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ดีกว่านะฮะ ขณะนี้ก็ เวลาที่ผมอัดนี้ก็ตีสามของวันที่สี่แล้ว เหลืออีกแค่ เก้า ชั่วโมง เซิร์ฟไทยก็จะปิดอย่างเป็นทางการนะครับ อืม ไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะ จริงๆสิ่งที่ทำมันอีกเยอะแยะเลยอ่ะ เวลาไม่พออยากมานั่งไล่ดูเนื้อเรื่องก็ อีกเก้าชั่วโมงนี้ ไม่รู้ว่าจะอดหลับอดนอนได้หรือไม่ก็จะพยายาม อัดเนื้อเรื่องนะครับ นั่งดูไปแล้วก็อัดวิดีโอ ไปลงใน channel ของผมเองนะฮะ ที่ทั้งดูกันอยู่นี่แหละ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่คนแล้วก็ได้สักเท่าไหร่ แต่ก็ จะพยายามจะเก็บบันทึกเรื่องราวให้ได้มากที่สุด ซึ่งผมก็ว่าคนอื่นก็น่าจะเก็บกันไว้แล้วแหละนะ ไม่ใช่แค่ช่องของผมหรอก จะมีช่องที่ว่าบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ เอาเป็นว่าก็ เท่านี้แหละครับ ความทรงจำ สี่ ปีสำหรับ Princess Connect Rewrite อ่า เซิร์ฟญี่ปุ่นผมก็คงไม่ตามไปหรอก แต่ว่า ก็ยังติดตามเรื่องราวสำหรับคนที่ spoil เนื้อเรื่องของเซิร์ฟญี่ปุ่นต่อๆไปเหมือนเกม Granblue Fantasy นะฮะ ค่ายเดียวกันที่ จริงๆก็อยากเลิกมานานแล้ว แต่ก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเกมหมาที่เลิกไม่ได้อยู่ดี จน เพื่อนๆที่ผมชวนมาเล่นด้วยเขาเลิกกันไปหมดแล้ว เหลือผมก็นั่งอยู่ในเกมคนเดียวนะฮะ เล่นอีเวนต์กด skip ข้ามเรื่องราวไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆ อ่า แล้วมาเยอะแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ แค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ใน เกมอะไรดีวะ ตอนนี้เหลือที่เล่นอยู่ก็มี Genshin ละเนาะ Genshin Impact มี Shadow Garden มีนิเกะอะแต่นิเกะไม่ได้อัดอะไรไว้ นิเกะก็เหมือนเดิมครับ skip อ่า เข้าไปรายวัน มี Idol Master อ่า อุมาบุซุเมะ นะเล่นอยู่ มีอะไรอีกวะ อ๋อ Blue Archive ลืมได้ไง Blue Archive คุณครูก็เป็นเยอะเยอะฮะ เยอะจนแบบแค่เข้าไปทำ quest รายวันก็หมดแล้วนะครับ ชีวิตวันหนึ่ง ยังไม่รวมเวลาทำงานนะครับ เวลานอนก็หักกันไป โอเคครับ โชคดีครับ ช่องนี้ก็อยู่กันต่อไปก็นานๆลงคลิปทิ้ง และเป็นคลิปแบบไม่มีพูดซะด้วย ไปแล้วครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว ปีใหม่ก็คงจะอัดคลิปเปิดกาชา เอ้ย ไม่มีดีกว่า ปีนี้ไม่ได้เก็บเพชรไว้เลย อ่ะ ไม่รู้แล้วกัน ยังไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะทำอะไร แต่เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีครับทุกท่าน